ช่วงนี้ก็เป็นช่วงตรุษจีนนะครับ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบหก ก็ตรงกับปีม้านะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นปีที่เป็นปีแห่งพลังแล้วก็ความคึกคักนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำอุปกรณ์ไอทีที่จะช่วยเพิ่มความสะดวกแล้วก็การใช้ในชีวิตประจำวันให้เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ในคลิปนี้ผมก็มีอุปกรณ์หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต แล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ซึ่งแต่ละแบรนด์เนี่ยผมก็เอามาแต่รุ่นที่มีตัวเลือกสีที่เป็นสีมงคลในช่วงวันตรุษจีนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีทอง สีชมพูนะครับ หรือว่าสีส้ม เดี๋ยวผมจะเรียงไปตามหมวดหมู่ก็แล้วกันนะครับ มาเริ่มกันที่สมาร์ทโฟนก่อน ตัวแรกนะครับ Galaxy Z Flip เจ็ด พับแล้วเฮงนะครับ Galaxy Z Flip เจ็ด ก็มาพร้อมกับการอัปเกรดหน้าจอด้านนอกนะครับ ให้ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นก่อน หน้าจอเป็นหน้าจอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เมื่อกางออกหน้าจอจะมีขนาดอยู่ที่ หกจุดเก้า นิ้ว ความสว่างสูงสุด สองพันหกร้อย นิต ทั้งจอในแล้วก็จอนอก สามารถใช้งานกลางแจ้งได้ดี ชิปเซ็ตเป็น Exynos สองห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ การใช้งานทั่วไปเนี่ยเรียกได้ว่าไหลลื่น แต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆซื้อไปใช้เล่นเกมสเปคสูงๆเป็นเวลานานเนี่ย ก็อาจจะเจอกับความร้อนบ้างนะครับ แต่ถ้าพูดกันตามจริง ผมคิดว่าผู้ใช้งาน Galaxy Z Flip เนี่ยน่าจะไม่ใช่สายเล่นเกมหนักอยู่แล้วนะ เป็นสายไลฟ์สไตล์มากกว่านะครับ กล้องหลังมีอยู่ สอง ตัวได้แก่ กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล skin tone สวยนะครับ ดูธรรมชาติ ไม่ beauty จนเกินไป แล้วก็ด้วยความที่เป็นจอพับเนี่ย ความยืดหยุ่นในการถ่ายภาพก็จะมีมากกว่ามือถือแบบปกตินะครับ สามารถกางหรือว่าพับตั้งถ่ายรูปได้ด้วยตัวเอง เหมาะกับสายคอนเทนต์มาก มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์อาวร์นะครับ ก็ถือว่าเยอะกว่ารุ่นก่อน มีตัวเลือกให้เลือกอยู่ สาม สีหลักนะครับ ก็คือสี Coral Red อันนี้ก็จะเป็นสีแดงเลยนะ เหมาะกับตรุษจีนมากนะครับ แล้วก็สีดำ Jet Black สีน้ำเงิน Blue Shadow แล้วก็สีเขียวมิ้นท์นะครับ สีเขียวมิ้นท์เนี่ยจะเป็นสีพิเศษเฉพาะทางออนไลน์นะ ต่อไปก็จะเป็นสมาร์ทโฟนจอพับนะครับ กับ Huawei Mate เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ อ้ารับทรัพย์เนาะ ตัวนี้จะเป็นจอพับรุ่นใหม่ล่าสุดของ Huawei นะครับ ภายใต้แนวคิด The Future Unfold ยกระดับสู่มิติใหม่ของสมาร์ทโฟนจอพับ มีความบางเฉียบนะครับ ดีไซน์หรูหราพรีเมียม หน้าจอด้านนอกใช้ Ultra Durable Crystal Armor Kunlun Glass นะครับ ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งทนทานต่อรอยขีดข่วนแล้วก็การตกกระแทก ตัวบานพับเนี่ยจะเป็น Advanced Precision Hinge นะครับ ก็รองรับการพับทั้งพับเข้าพับออกนะครับ โครงสร้างเนี่ยแข็งแรงเนาะจะมีอยู่ ห้า ส่วนด้วยกันนะครับ วัสดุทำมาจากเหล็กกล้าความแข็งแรงสูงพิเศษ ทนทานต่อแรงกด แล้วก็รองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี ห้าแปด แล้วก็ ไอ พี ห้าเก้า แบตเตอรี่ซิลิคอนคาร์บอนความจุ ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์อาวร์ รองรับการชาร์จไว Huawei Super Charge หกสิบหก วัตต์ ในด้านการถ่ายภาพนะครับ ไฮไลท์เด่นของปีนี้เนี่ย เขาจะมาพร้อมกับตัว True Color Camera นะครับ มีเทคโนโลยีเลนส์เสริม ช่วยเพิ่มความแม่นยำของสีได้มากขึ้นถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มปริมาณการรับแสงสูงสุดถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดปัญหาสีเพี้ยนนะครับ ตัวเลือกสีเนี่ยจะมีอยู่ สอง สีด้วยกันนะครับ ก็คือตัว Nebula Red อันนี้ก็จะเหมาะกับตรุษจีนเหมือนกันนะ ตัวนี้สวยมากนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีดำ ต่อไปก็จะเป็นสมาร์ทโฟนที่เป็นทรง bar type ปกติแล้วนะ ก็จะเป็นตัวแทนของอุปสรรคนะครับที่เบาบางลงเนาะ ก็คือตัว iPhone Air นะครับ iPhone Air เนี่ยเป็น iPhone line up ใหม่ของ Apple นะครับ เน้นความบางเบา มาพร้อมกับหน้าจอ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว เทคโนโลยี ProMotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุด สามพัน nit นะครับ ใช้งานกลางแจ้งเนี่ยมองเห็นได้สบายเลย มีความบางเพียง ห้าจุดหก มิลลิเมตร น้ำหนักเบา หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัม ใช้งานมือเดียวได้สบายนะครับ ไม่หนักมือ ดีไซน์ก็สวย ใส่เคสอะไรก็ดูดี วัสดุตัวเครื่องเป็นไทเทเนียมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวขอบเนี่ยไม่ใช่ตัวสแตนเลสนะ แต่ว่าเป็นไทเทเนียมที่ถูกขัดเงามาโดยเฉพาะสำหรับ iPhone Air นะครับ กล้องหลัง หนึ่ง ตัว กล้องหลังมี หนึ่ง ตัวนะครับ จะเป็น Fusion Camera ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ชิปประมวลผล เอ สิบเก้า Pro นะครับ ใช้งานลื่นไหล เล่นเกมสเปคสูงได้สบาย ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะน้อยกว่ารุ่นอื่นที่เปิดตัวมาพร้อมกันนะครับ แต่ถ้าหากใช้งานทั่วไปไม่เล่นเกมบ่อยก็ถือว่าอยู่รอดพอครบจบวันนะครับ รายละเอียดต่างๆ แล้วก็ข้อพิจารณาเนี่ยก็สามารถกลับไปดูคลิปรีวิวเต็มที่ผมทำไว้ให้ได้เลยนะ สำหรับสีที่เข้ากับตรุษจีนของ iPhone Air ก็จะเป็นสีทองอ่อนนะครับ ตัวนี้สวยหรูหรามาก แต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าสีทองตัวนี้เนี่ยช่องทางออนไลน์เรียกได้ว่าหาได้ยากนะครับ บางร้านเนี่ยหมดไม่เติมของแบบนานแล้วนะครับ แล้วก็อีก สาม สีก็จะเป็นสีฟ้า Sky Blue สีขาวปุยเมฆ แล้วก็สีดำ Space Black นะครับ สำหรับตัว iPhone Air เนี่ยช่วงนี้ก็มีการลดราคานะครับ ดีลเลอร์หลายเจ้าเช่น Studio เซเว่น เนี่ยเขาก็มีลดราคาให้นะหลายพันเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของ สุขภาพดีอายุยืนนานนะครับ ก็คือ Apple Watch Series สิบเอ็ด นะครับ ตัวเรือนเนี่ยได้รับการออกแบบมาให้มีความบางนะครับ สวมใส่สบาย หน้าจอแข็งแรงทนทานกว่าเดิมถึง สอง เท่า มาพร้อมกับชิป เอส สิบ นะครับ รองรับคำสั่งนิ้วแล้วก็การบิดข้อมือ ในด้านการประมวลผลเนี่ยจะมีตัว Neural Engine แบบ สี่ คอนะครับ ความจุของตัว Apple Watch Series สิบเอ็ด ก็จะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ฟีเจอร์การออกกำลังกายก็จัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง เดินเขา ปั่นจักรยาน หรือว่าว่ายน้ำ แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นอีกเพียบเลยนะครับ ฟีเจอร์สุขภาพก็ครบครันเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับหรือว่า Sleep Apnea การแจ้งเตือนภาวะความดันโลหิตสูง หรือ Hypertension Notification นะครับ มีการวัดออกซิเจนในเลือด มี อี ซี จี แล้วก็มีการแจ้งเตือนภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะด้วยครับ ในด้านความปลอดภัย Apple Watch Series สิบเอ็ด รองรับ เอส โอ เอส ฉุกเฉิน การตรวจจับการชน การตรวจจับการล้ม การตรวจสอบเสียงรบกวน แล้วก็การติดตามการเดินครับ ขนาดของตัวเรือนเนี่ยจะมีให้เลือก สอง ตัวเลือกนะครับ ก็คือ สี่สิบสอง มิลลิเมตร แล้วก็ สี่สิบหก มิลลิเมตร ครับ มีให้เลือกทั้งแบบวัสดุที่เป็นอลูมิเนียม จะมีสีสี ก็คือมีสีเทา Space Gray ดำ Jet Black Rose Gold แล้วก็สี Silver ครับ ส่วนรุ่นที่เป็นตัวเลือกวัสดุไทเทเนียมก็จะมีอยู่ สาม สี มีสีทอง สีไทเทเนียมธรรมชาติ แล้วก็สีเทาครับ สำหรับสีมงคลที่เหมาะกับตรุษจีนปีนี้ของ Apple Watch Series สิบเอ็ด เนี่ยก็จะเป็นสี Rose Gold นะครับ อันนี้ก็สามารถเข้าไปเลือกดูได้เลย ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์สำหรับสายเรียนแล้วก็ทำงานนะครับ กับ iPad Generation ที่ สิบเอ็ด iPad Gen สิบเอ็ด เนี่ยมาพร้อมกับจอภาพ Liquid Retina นะครับ ขนาด สิบเอ็ด นิ้ว ความสว่าง ห้าร้อย nit ชิป เอ สิบหก นะครับ มี ซี พี ยู ห้า core กราฟิก สี่ core แล้วก็ Neural Engine แบบ สิบหก core พอร์ตเป็น ยู เอส บี-C รองรับการใช้งาน Apple Pencil รุ่นที่ หนึ่ง ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ iPad Gen สิบเอ็ด มาพร้อมกับ Wi-Fi หก Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม แล้วก็มีการปลดล็อกเครื่องแบบ Touch ไอ ดี ครับ กล้องหลังความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด สามารถซูมแบบดิจิตอลได้สูงสุด ห้า เท่า รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดที่ โฟร์ เค ส่วนกล้องหน้าเนี่ยจะเป็นกล้องหน้า Center Stage ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ จะอยู่ในแบบแนวนอนนะ สำหรับ iPad Gen สิบเอ็ด นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่าเหมาะกับใคร iPad Gen สิบเอ็ด ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการแท็บเล็ตของ Apple ที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ใช้งานทั่วไป หรือว่าเหมาะกับน้องๆ นักเรียนนักศึกษานะครับ ที่หาอุปกรณ์ไว้ใช้เรียน ทั้งจดวาดเขียน Apple เนี่ยเขามีแอปดีๆ รองรับไว้เพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโน้ตของ Apple เอง แอป Keynote หรือว่าแอปนอกอย่าง GoodNote เนี่ยก็มีให้ครบเลยนะ ในกล่องของ iPad Gen สิบเอ็ด นอกจากจะมีตัวเครื่องให้แล้ว ยังมีสายชาร์จ ยู เอส บี-C ความยาว หนึ่ง เมตร แล้วก็อะแดปเตอร์ความเร็ว ยี่สิบ วัตต์มาให้ด้วยครับ สำหรับสีมงคลของ iPad Gen สิบเอ็ด ก็จะเป็นสีชมพูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของความรักเนาะ เดี๋ยวไปต่อกันที่อุปกรณ์ถัดไปเลยครับ ถัดไปจะเป็นตัวแทนของเงินทองไหลมาเทมาไม่สะดุดนะครับ กับเราเตอร์ Wi-Fi Huawei Mesh เอ็กซ์ สาม Pro จะเป็นเราเตอร์ Wi-Fi เจ็ด รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Huawei นะครับ มาพร้อมกับดีไซน์สวยงามหรูหรา ดูแล้วเหมือนเป็นโคมไฟตกแต่งมากกว่าจะเป็นเราเตอร์ Wi-Fi ดีไซน์เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับภูเขาสีทอง สามารถใช้เป็นของตกแต่งในบ้านได้ ปรับโทนแสงให้เข้ากับบรรยากาศในบ้านก็ได้ ตัวขยายสัญญาณหรือว่าตัว extender เนี่ยก็สามารถปรับโทนแสงได้นะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวขยายสัญญาณมีเฉพาะในตัวเลือก เอ็กซ์ สาม Pro Suite เท่านั้นนะครับ เราสามารถควบคุมจัดการเราเตอร์ทั้งหมดได้ง่ายๆผ่านแอป Huawei เอ ไอ Life ไม่ว่าจะเป็นควบคุมการใช้งาน ปรับโทนแสงแบบละเอียด วิเคราะห์เครือข่าย Wi-Fi ตรวจสอบระยะเวลาที่ใช้ หรือว่าบล็อกเว็บไซต์ที่อันตรายตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ Huawei Wi-Fi Mesh เอ็กซ์ สาม Pro เนี่ยรองรับความเร็วสูงสุดถึง สามจุดหก กิกะบิต per sec นะครับ โดยเทคโนโลยี Wi-Fi เจ็ด ทำให้การท่องเว็บ เล่นเว็บ สตรีมมิ่ง ดาวน์โหลดไฟล์ หรือว่าการใช้งานออนไลน์ทุกรูปแบบเนี่ยไหลลื่นไม่มีสะดุด ด้านใต้ของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีระบบระบายอากาศนะครับที่เรียกว่า Shark Fin Fans ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าถ้าเสียบไว้นานๆจะเกิดความร้อน ทาง Huawei เนี่ยเขาก็จะมีคำแนะนำสำหรับแต่ละที่อยู่อาศัยแล้วก็ที่อยู่อาศัยแต่ละขนาดให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคำแนะนำไว้ให้ดูตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปเลือกซื้อ แล้วก็เลือกตามการใช้งานของแต่ละคนได้เลยครับ อุปกรณ์สุดท้ายเนี่ยผมมีมาให้ สาม แบรนด์เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวแทนของการปลอดภัยเนาะแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรแบบนี้นะครับ เป็นการ save ตัวเครื่องของเรา ก็จะมีเคสนะครับของ Casetify Rhino Shield แล้วก็ Caseclub นะครับ ซึ่งทั้ง สาม แบรนด์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเคสที่มีคุณภาพสูงเนาะ รองรับการใช้งานทั้ง iPhone แล้วก็ Samsung แล้วก็แบรนด์อื่นๆอีกนะครับ ทั้ง Casetify Rhino Shield แล้วก็ Caseclub ก็จะมีเคสให้เลือกหลายแบบเลย มีทั้งแบบที่เข้ากับตรุษจีนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูสัก สอง เครื่องนะ ก็จะมี iPhone สิบเจ็ด Pro แล้วก็ เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับ หรือว่าถ้าเป็นรายอื่นๆเนี่ยทั้ง สาม แบรนด์ก็รองรับการออกแบบเคสด้วยตัวเองนะครับ สามารถไปออกแบบได้ในเว็บไซต์เลย แล้วก็ทั้ง สาม แบรนด์เนี่ยเขาจะมีการ collab กับแบรนด์ชื่อดังอื่นๆนะครับ หรือว่าพวกหนังซีรีส์ดังพวกนี้ก็สามารถไปเลือกดูตามใจชอบได้เลยนะครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆไปซื้อในวันตรุษจีนนะครับ จะซื้อใช้เองหรือว่าซื้อเป็นของขวัญก็ดีนะครับ แต่ละอุปกรณ์ก็จะมีตัวเลือกสีที่เป็นสีมงคลนะ สีแดงเนี่ยก็จะหมายถึงความสุขความโชคดี สีทองหมายถึงโชคลาภเงินทอง สีชมพูหมายถึงความรัก และหากใครที่มีคำถามสงสัยเกี่ยวกับสินค้าที่ผมแนะนำในคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ新年快乐身体健康万事如意恭喜发财ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนา ขอให้ร่ำรวยเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ